สวัสดีจ้า พี่น้องเอ้ย น่ารักขนาดเลยพุ้นนะ เอ้า แม่สิถ่ายรูปแล้วย่างหนีบาดนี่ โอ้ย ข้อยละซังหลายเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ มานี่เร็ว มา เออ เอาแต่ง เอานั่งหล่อๆ เลย นั่งหล่อๆ เลย รอดตายพี่น้องเอ้ย ส้นขาหัก ไส้ทะลุ บ่ตาย ฟื้นมากะเก่ง กะดอหาหนูกะเก่งเด้พี่น้องเอ้ย ทองม้วน เป็นแมวที่น่ารักขนาดเลยนี่ นึกว่าสิตาย นึกว่าสิบ่รอด ยังคือเก่า โอ้ย เป็นตาลิโตนหลายพุ้นนะ แกว่งหางดอกแดกดอกแดก คันเบ้านั่นนะ นี่ เป็นเด็กน่ารักมากเลย ทองม้วนน่ารักมากเลยนี่ ไม่มีใครหล่อๆ เหมือนทองม้วนเลยนะเนี่ย ทองม้วนเป็นเด็กดีของแม่ หาหนูก็เก่ง จะหลับแล้วนี่ จะหลับแล้ว จะหลับแล้ว หลับอีกแล้ว หลับอีกแล้ว เพิ่นน่ะ มีกระดิ่งทองแขนอีกต่างหากเด้อพี่น้อง เขาใส่ให้ ไปเล่นหอต้นตาล เขาใส่มาให้ บ่ค่อยอยู่บ้านดอก ไปเลาะ มื้อนี้มาบ้าน เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแต่ละมื้อ คิดฮอดย้านตายเลยพี่น้องเอ้ย เป็นแมวที่น่ารักมากๆ โอ้ย เป็นเด็กดีของแม่เลยเฮ้ย ไป ซุมเขาอยู่ไสกัน มื้อนี้มื้อลอยกระทง ป๊าด พุ้นนะ พี่น้องเอ้ย ดอกไม้งามงาม เบิ่ง สิเอานี่ล่ะไปเฮ็ดอันดอกลอยกระทงนี่ งามคักงามแน่ บ่หดน้ำมันก็บ่ตาย นี่ ตัวนี้ก็แฮงงาม คนละสีกัน เป็นจั่งใด อันนี้ก็นะ ตา พี่น้อง หลบก่อนลูก หลบก่อน เอาเบิ่งตาก่อน เบิ่งตาก่อน อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ตาโดนตีกันมา ตาบอดนะ ดำข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งเหลือง พุ้นนะ ลูกชายอีกตัวหนึ่ง น่ารักขนาด เบิ่ง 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 เฮ้ย นี่ ตาเหลืองข้างหนึ่ง ตาดำข้างหนึ่ง ตาปูดตาโปมา มาทายาหม่องเขียวจั่งได้หายเลยพี่น้องเอ้ย บ่ตายเว้ย ปากเจอตาโบ รอดตายจนได้ โอ้ย คักขนาดเลย สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย